สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้ครับผมมาเตือนเลยนะครับนะถ้าท่านไม่อยากเสียเงินกับผ้าเบรกนะครับนะที่หมดอายุก่อนถึงอายุการใช้งานจริงนะครับนะก็ ควรจะดูสิ่งนี้นะครับทำเองได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับ เจ้าสลักคาลิปเปอร์เนี่ยนะครับมันทำหน้าที่ช่วยพยุงนะช่วยชดเชยตัวระยะการกินของเบรกนะครับ ให้มันกินเท่าๆกันนะทำหน้าที่ประมาณนี้แหละครับนะไปตามไปดูวิธีการทำความสะอาดมันเลยนะครับ ตอนแรกก็หาอยู่ตั้งนานเลยนะหาทั้งจานทั้งอะไรมันก็จานมันก็เรียบดีนะครับนะลูกสูบก็ทำงานดีนะครับ แต่ก็ยังดังอยู่ เวลาเบรกจะมีเสียงดังอีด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 หรือว่าบางทีดังบางทีมันกึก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 เลยนะครับนะ ก็สรุปได้ว่าหาไปหามามาเจอที่สลักคาลิปเปอร์ นะครับเจ้าสลักคาลิปเปอร์นี่คือสลักคาลิปเปอร์นะครับนั่นคือตัวนี้นะฮะทำหน้าที่ balance ตัวผ้าเบรกนะครับนะถ้าตัวนี้เคลื่อนไหวไม่ไม่ไม่สะดวกนะครับนะจริงๆแล้วมันต้องเคลื่อนไหวได้นิดหน่อย นะครับเวลาเวลาผ้าเบรกมันเวลาจานมัน แกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ยนะครับ เวลาขับนะฮะมันก็จะมันก็จะชดเชยให้นะครับ โดยตัวนี้นะครับนะถ้าสลักตัวนี้ฝืดนะครับ มันก็จะมีอาการนะฮะก็คืออาจจะมีเสียงดังมีอะไรพวกนี้นะครับนะหรือบางคันเนี่ย ผ้าเบรกจะกินไม่เท่ากัน นะครับ นั่นก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับนะผมมาทำความสะอาดนะทำความสะอาดมันแค่เคสของผมเนี่ยทำความสะอาดก็โอเคแล้วครับ หายดังแล้วนะอันนี้ทำความสะอาดไปพักหนึ่งแล้วนะครับ นะมันก็มันก็กลับมาดังอีก คราวนี้ผมจะมาทำความสะอาดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเราทำกันยังไงบ้างนะ อันดับแรกนะครับ นะปัดปัดเอาขี้ฝุ่นออกหน่อย นะครับ แล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดนะครับ สเปรย์ที่ใช้นะครับ เป็นสเปรย์น้ำมันอเนกประสงค์อะไรพวกนี้นะครับนะไม่ต้องตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวตัวไหนก็ได้นะฮะที่เป็นน้ำมันอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปเลย นี่ครับ สลักตัวล่างอาจจะไม่เห็นนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นะเสร็จแล้วก็ทิ้งให้แห้งสักพักหนึ่ง นะครับ หรือเอาแปรงอะไรเช็ดๆก็ได้ครับบางทีมันเป็นคราบขี้ฝุ่นมันเข้าไปจับนะฮะ สลักตัวนี้ตายเลย ถ้าตายแล้วก็ส่งผลให้เกิดอาการนี้นะครับ อาจจะมีเสียงหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับนะบางทีก็หาเข้าไปเถอะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะเวลาเบรกทีมีเสียงตึ้งตักตึกตักตึกตักกูหาอยู่ตั้งนานครับนะ เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยครับ ใช้จาระบี เนี่ยจาระบีนี่นะครับ นะฮะ ป้ายเข้าไปเลยครับ นะครับ แล้วก็ทา นะระวังอย่าให้โดนผ้าเบรกนะครับ เพราะโดนผ้าเบรกอาจจะทำให้ผ้าเบรกลื่นได้นะครับ อันตรายนะฮะ แล้วก็ยัดยัดใส่ตามรูตามอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการยืดอายุการใช้งานมันด้วยนะครับ บางคันนี่สลักคาลิปเปอร์นี่ ถอดไม่ออกเลยฮะ เป็นสนิมติดเต็ม เอาละครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นะเคลือบไว้หน่อย นะ นะครับถ้าใครเป็นอาการนี้ก็อย่าลืมดูสลักคาลิปเปอร์ด้วยนะถ้าการเบรกมีเสียงนะครับนะหนึ่งเราจะต้องดูจานก่อนนะครับ ว่าจานคดไหมนะจานมันปูดปูดปูดเป็นร่องไหมนะครับ เวลาเบรกแล้วมันมันทำให้เกิดเสียงได้ นะหลายๆปัจจัยเลยครับหลายหลายคนถามผมเลยนะครับว่าเบรกแล้วมีเสียงแก้ตรงไหนนะครับ หลักๆแล้วก็คือสลักคาลิปเปอร์นะครับ แล้วก็ตัวจาน นะสองดูสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูตัวผ้าเบรกว่ายังหนาอยู่ไหมเป็นกินเป็นบ้างไหมเป็นร่องไหมนะครับนะนะหลักๆก็ดูแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ